วันนี้เราอยู่กับ MAONO ไมค์ไร้สายราคาคุ้มมากๆ เริ่มต้นเพียงแค่ 3,000 นิดๆเท่านั้น เหมาะกับสายทำ VLOG สายทำคอนเทนต์เริ่มต้นไม่มีงบประมาณสูง ตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนครับ MAONO ที่ทีมงานได้มาทดสอบมีทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ ก็คือรุ่นที่เป็นตัวส่งแบบ1ต่อ1แล้วก็ ตัวส่งแบบ1ต่อ2นะครับ ก็คือเอาง่ายว่าตัวนี้สำหรับ1ต่อ1ก็คือถ่าย 1 คนนะครับ แล้วก็นี้คือแบบลักษณะของการถ่ายสัมภาษณ์นะครับ มี ตากล้อง มีคนสัมภาษณ์ มีคนถูกสัมภาษณ์นะครับ ทีมงานขอแกะกล่องอันนี้ก่อนละกันนะครับ บอกเลยว่าอุปกรณ์ในกล่องเนี่ยมาครบมากๆ แทบไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้วนะครับ อันนี้ก็ในข้างกล่องก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆ แล้วก็มีอุปกรณ์ด้วยนะครับว่ามีอะไรบ้างแถมมาให้แล้ว ก็ในกล่องจะมีคู่มือนะครับ คู่มือก็ เป็นแบบอธิบายเป็นรูปภาพง่ายๆนะครับ ใช้งานง่ายเลย แล้วก็ด้านหลังก็จะมีคำอธิบายนะครับ มีภาษาอังกฤษกับภาษาญี่ปุ่น หน้าตาของตัว MAONO นะครับ จะมีทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นไมค์1อันนี้ตัวรับสัญญาณนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวไมค์2นะครับ ขอดูในกล่องก่อนว่ามีอะไรบ้าง ก็จะแบ่งเป็น 2 ส่วนครับ ก็คือส่วนลาวาเลียไมโครโฟนนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นตัว audio cable ต่างๆ ขอเริ่มต้นที่ลาวาเลียก่อนนะครับลาวาเลียนะครับก็จะเป็นไมค์ที่เหมาะกับบางทีเราอยากซ่อนไมค์นะครับ ไม่อยากให้เห็นตัวส่งสัญญาณก็จะมีลักษณะนี้นะครับ มีสายมาให้มีหัวไมค์นะครับ มีก้านหนีบติดมาให้แล้วเรียบร้อย อีกจุดหนึ่งก็คือตัว กันลมนะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้ไมค์โดยที่ไม่ต้องต่อสายนะครับ แต่ว่าบางทีไปข้างนอกแล้วกลัวลมเสียงดังนะครับเราก็สามารถติดตัวนี้เข้าไปได้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัว สายเชื่อมต่อนะครับ ก็จะมีสายแบบนี้นะครับ ก็คือเป็น2ไป3นะครับสำหรับต่อพวกสมาร์ทโฟนต่างๆนะครับ แล้วก็พวกแบบ2ไป2นะครับสำหรับต่อกับกล้องดิจิตอลสุดท้ายก็จะเป็นตัวสายชาร์จนะครับ ถ้าเป็นเซ็ตคู่แบบที่เราซื้อลักษณะนี้นะครับ มันก็จะเป็นสาย USB 1 หัว แล้วก็มี Type C 3 หัวเอาง่ายว่าคือฝั่งนี้เราต่อเข้าอะแดปเตอร์ต่อเข้าโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถชาร์จทั้ง 3 ชิ้นได้พร้อมๆกันในสายเส้นเดียวเลย สุดท้ายนะครับก็จะเป็นกระเป๋าแถมมาให้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเขาแถมมาให้หมดแล้วไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ การเก็บนะครับแล้วก็แค่เก็บเข้าไปนะครับลักษณะนี้ ก็จะแบ่งเป็น 3 ช่องเลยนะครับ เรียบร้อย แล้วก็ฝั่งนี้ก็เก็บสายต่างๆนะครับ ก็ออกแบบได้อย่างสะดวกเป็นอย่างดี มาดูในส่วนของ transmitter และ receiver นะครับ ผมขอเรียกว่าตัวส่งและตัวรับแล้วกันนะครับ โดยตัวส่งก็คือตัวไมค์ที่ติดกับผู้พูดนะครับ แล้วก็ตัวรับอันนี้ก็จะติดอยู่กับตัวกล้องนะครับ ผมขอโฟกัสที่ตัวรับสัญญาณก่อนนะครับ ทั้งตัวส่งตัวรับเนี่ยจริงๆขนาดคล้ายๆกันนะครับ หน้าตาเหมือนกันเกือบทุกประการต่างเพียงแค่ออปชันเล็กๆน้อยๆครับ ด้านหน้าก็จะเห็นตัวโลโก้ MAONO นะครับ แล้วก็มีวงแหวน ด้านบนก็เป็นไฟแสดงสถานะนะครับ มีไฟแสดงสถานะการชาร์จ กับไฟแสดงสถานะการเชื่อมต่อ ถ้าเราเปิดโดยที่ยังไม่เชื่อมต่อเนี่ยไฟการเชื่อมต่อมันจะกระติกกระพริบครับ แต่ถ้าเราเปิดตัวส่งและตัวรับเรียบร้อยแล้วเชื่อมต่อกันแล้วเนี่ยมันก็จะติดสว่างค้างนะครับ ด้านล่างนะครับจะมีพอร์ต USB Type C สำหรับชาร์จนะครับ รองรับ DC 5 โวลต์นะครับ ด้านข้างก็จะมีปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ บางทีถ้าเสียงเบาไปเสียงดังไปก็สามารถปรับที่ตรงนี้ได้เลยนะ ไม่ต้องปรับที่ตัวกล้อง ปุ่มสุดท้ายก็จะเป็นปุ่ม power นะครับ กดค้างเพื่อเปิดตัวรับสัญญาณนะครับ ด้านบนก็จะมีตัว output อันนี้ก็จะสำหรับต่อเข้าตัวกล้องดิจิตอลต่อเข้าสมาร์ทโฟนนะครับ ด้านขวาโลโก้หูฟังก็สามารถต่อเข้าหูฟังได้เลย เอาง่ายว่าเราสามารถ output ไปได้พร้อมกับมอนิเตอร์นะครับ ซึ่งปกติเราต้องต่อกล้องมอนิเตอร์ แต่ตัวนี้สามารถต่อหูฟังมอนิเตอร์ได้เลย ด้านหลังก็จะเป็นตัวหนีบนะครับ อันนี้ขนาดตัวหนีบเนี่ยสามารถหนีบกับกล้องดิจิตอลได้เดี๋ยวผมลองหนีบกับ housing กล้องดิจิตอลนะครับ ลองหนีบดูชุบ เนี่ยครับพอดีขนาดก็จะประมาณนี้นะครับ สามารถหนีบได้ ดึงก็แน่นหนาพอสมควรนะครับ ไม่ได้เลื่อนหลุดง่ายนะครับ ต่ออุปกรณ์ต่างๆ ได้อย่างดีนะครับ ขนาดกระทัดรัด มาดูตัวส่งกันบ้างนะครับ ตัวส่งหน้าตาคล้ายๆกันนะครับ มีโลโก้ MAONO ด้านหน้า มีวงแหวน มีไฟสถานะ หลักการเดียวกันครับ ไฟชาร์จกับไฟเชื่อมต่อนะครับ ด้านล่างมีพอร์ต USB Type C สำหรับชาร์จ รองรับไฟ 5 โวลต์นะครับ ด้านข้างก็จะมีปุ่ม pairing นะครับ ปุ่ม mute เสียง mute ไมค์สามารถ mute ไมค์ที่ตัวส่งสัญญาณตัวนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นปุ่ม power นะครับ ด้านบนก็จะมีตัวไมค์รับสัญญาณนะครับ ไม่ต้องต่อลาวาเลียก็สามารถพูดผ่านไมค์ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเราใช้ภายนอกนะครับ ข้างๆจะมีเขี้ยวล็อกสำหรับติดตัวกันลมตรงนี้นะครับ สุดท้ายก็จะเป็นช่องสำหรับต่อไมค์ลาวาเลียนะครับ แบบ2ขั้วนะครับ ก็เวลาเราติดเราก็สามารถหนีบลักษณะนี้ได้นะครับ นี่คนนี้ฝั่งนี้แล้วกันนะครับหนีบขนาดก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาเราพูดอะไรต่างๆ มันก็จะเสียงก็เข้าเลย หรือถ้าเราอยากซ่อนตัวส่งสัญญาณเราก็สามารถเหน็บไว้ข้างหลังแล้วต่อไมค์ลาวาเลียมาใช้งานได้ ว่าแต่คุณภาพเสียงจะดีอย่างไร และระยะสัญญาณจะรับได้ไกลขนาดไหนนะครับ ไปชมกันครับ อันนี้นะครับทดสอบไมค์ MAONO เบื้องต้นนะครับ อันนี้จะติดอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นแบบยังไม่ต่อสายนะครับ แล้วก็ยังไม่ใส่ตัวกันลมนะครับ มีผมใส่หน้ากากอยู่นะครับ เสียงคุณภาพเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ระยะ 3 เมตร เหมือนระยะที่เราแบบสัมภาษณ์คุยปกติเลยนะครับ ก็เสียงเป็นไงบ้างครับ ลองฟังกันดูนะครับ ว่าเสียงคุณภาพเป็นไง แล้วเดี๋ยวผมลองใส่ windshield ดูว่ามันจะช่วยกรองเสียงได้มากน้อยขนาดไหนครับ อันนี้ทดสอบไมค์นะครับจากการติด windshield เข้าไปแล้วนะครับ อันนี้ทีมงานถ่ายหมู่บ้านนะครับ มีตึกฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับก็จะมีช่องลมอยู่แค่ตรงถนนเท่านั้นนะครับลมอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าถ้าเพื่อนๆไปใช้ในพื้นที่ที่มันโล่งกว้างนะครับ มีลมแรงๆเนี่ยตัว windshield ก็น่าจะช่วยได้ดีมากขึ้นเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบในระยะไกลขึ้นนะครับ ตอนนี้ทีมงานห่างอยู่ประมาณ 3 เมตรนะครับ เดี๋ยวลองถอยขึ้นไปสัก 10 เมตรแล้วกัน นี่ทดสอบที่ระยะประมาณ 10 เมตรนะครับ ก็ตากล้องอยู่กับผมอยู่ห่างประมาณ 10 เมตรนะครับ เสียงคุณภาพเสียงเป็นไงบ้างครับ เสียงคมชัดดีอยู่ไหมเอ่ย โอเค ผมจะถอยไปอีกสัก น่าจะประมาณ 20 เมตรครับ ทีมงานทดสอบที่ระยะ 20 เมตรนะครับคุณภาพเสียงเป็นไงบ้างครับตากล้องพยักหน้าหน่อย โอเค เสียงยังคมชัดอยู่นะครับ เดี๋ยวถอยไปอีกสักประมาณอีก 10 เมตรนะครับ เป็น 30 เมตรเอาละครับ เป็นไงบ้างครับ นี่ระยะประมาณ 30 เมตรนะครับน่าจะ 30 กว่าๆ40 เมตรนะครับ เสียงคุณภาพเสียงเป็นไงบ้างเอ่ย โอเคอยู่ยังโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าสวนแล้วนะครับ อันนี้ที่ระยะน่าจะประมาณ 50-60 เมตรแล้วนะครับ น่าจะเป็น max สุดของตัวไมค์ตัวนี้นะครับ คุณภาพเสียงเป็นยังไงบ้างครับ ได้ยินอยู่ยังได้ยินอยู่อีกเหรอครับอ่ะเดี๋ยวลองหันหลังดู ถอยไปก่อนอ่ะถอยไปสุดเข้าสวนแล้วครับ อันนี้ระยะน่าจะไกลสุดน่าจะโอ้60-70 เมตรอยู่น่าจะเกือบ100 เมตรนะครับโอ้โหทดสอบ1 2 3อันนี้ลองหันหลังให้ receive ตัวส่งสัญญาณอยู่ข้างหลังนะครับ เห็นไหมไม่ได้ยินแล้วใช่ไหมโอเค อ่ะ อันนี้ได้ยินปกติใช่ไหมโอเค
โดยสรุปไมค์ตัวนี้นะครับเหมาะกับเพื่อนๆที่มีงบประมาณจำกัด แต่ต้องการไมค์ไร้สายนะครับสำหรับไปทำโครงการต่างๆนะครับ โดยราคาเริ่มต้นของตัว 1 ต่อ 1 นะครับอยู่ที่ 99.99 เหรียญนะครับหรือประมาณ 3,300 บาท และตัว 2 ไป 1 นะครับอยู่ที่ 149.99 เหรียญหรือประมาณ 5,000 บาทนะครับ ซึ่งราคาบอกเลยว่าถูกคุ้มมากๆ และให้ประสิทธิภาพการใช้งานที่ดีไม่แพ้ใครนะครับ และถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยเกี่ยวกับไมค์ MAONO ทั้งสองชุดนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เดี๋ยวทีมงานจะไปตอบให้นะครับ สุดท้ายนี้กระผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ